ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บ้านนา Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาสูบน้ำนะคะ ออกจากบ่อจับปลานะคะ กับหอยเนาะ
มีบ้าง
มีทั้งหอยเชอรี่ หอยจูบนะคะ หรือหอยขมเรานี่เองนะคะ
เพราะว่า
นี่ ตอนนี้น้ำก็ใกล้แห้งแล้วนะคะ
หมด เท่าไหร่นะครับยังมีระดับน้ำ
เป็นบ่อพี่ข้างบ้านนะคะ แกให้มาช่วยจับปลาเนาะ
ว่า
ญาติกัน
เป็นญาติพี่น้องกันนะคะ ก็เลยแกบอกให้มาช่วยจับปลาที่แกสูบนะคะ แกจะเอาปลาไปปล่อยเนาะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าจะได้ปลากับ หอยเยอะแค่ไหนเนาะ
น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ
แหมมันก็เล่นที่ปลาดุก
อันนั้นปลา
เครื่องสูบก็เป็นเครื่องสูบไฟฟ้า
ปลาอันนั้น
ปลาดุกก็มีปลานิลก็มีปลานิลแดงก็มี
นะครับนี่ตรงเครื่องสูบเนาะ เป็นเครื่องสูบที่เสียบปลั๊กนะครับ
ปลาหมอก็มีปลาหมอ ปล่อยไว้ปลาหมอ
โอ้หอยเป็นคุดอยู่นั่น
หอยเยอะเนี่ย อันนี้บ่อกุ้ง
กุ้งทำไมแล้วเมื่อไรจะจับกุ้งเข้า
น้ำก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ
ผมจะปล่อยลงไปเนี่ย
เอาเหรอแล้วกุ้งตัวใหญ่ไปไหนเบิด
นู่นนู่นนู่นอยู่ในบ่อ
ปลาก็อาจจะอยู่ในป่าตรงนั้นนะครับ
เราจะได้กินกุ้งกล้ามแดงไหม
เดี๋ยว
ตอนนี้เราก็ลงเก็บหอยนะครับ
ปลานิลแดงก็เยอะเว้ย
หอยขม
นี่ครับ
หอยขมหรือหอยจูบนะคะ
โอ้ปลานิลแดงเยอะเลยนะครับปลานิลแดง
นี่หอยจูบเยอะเลยนะครับหอยขมเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆนะครับ
เรามาปล่อยอยู่ประมาณ2 กิโลนะครับเราจะได้คืนไปประมาณเป็น10 กิโลแล้วนะครับ
ตรงนู้นก็จะเป็นปลานะ
ภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าปลาขอน ปลาขอนโดยแท้
โอ้ เยอะนะเนี่ย
เยอะ <laughs> เก็บไม่หวัดไม่ไหวครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ โอ้ยดู
นี่
นี่นะ หอยขม หอยจูบนะคะ
ครับ เก็บใส่ถังนะ
อันนี้หอยเชอรี่นะคะทุกคน
ปลาดูมันก็บ่หัวโตปานไหนวุ้นไหนตัวใหญ่อะ
นี่
ปลาดุกตัวใหญ่ บ่หัวโตปานไหนได้ล่ะ
เราไปดูปลา
มันก็บ่มีค่อยมีหัวโตดอกเห็นว่าก็ได้ขนาดกูบ่ค่อยได้หาอาหารนะเนี่ย สงสัยกูต้องออกโทรศัพท์ใหม่แล้ววะ เอาแบบ มือกันสั่น สั่นเจ้าเข้าเลย ผู้ติดตามกูมันเกือบ300แล้ว
โอ้ยจะลงไปเก็บหอยทำไม
เอาดิลงเหยียบกูก็ดูอยู่
ครับเดี๋ยวเรามาเก็บหอยกันก่อนนะ โอ้ มีแต่ไซส์ นี่ครับไซส์ โตๆเลยทีเดียว
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ
ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
โอ้ดูอันนี้หอยเชอรี่ ฮะ ดูหอยเชอรี่ตัวนี้เป็นปูแล้ว มันเริ่มเลย
เก็บแต่หอย ที่เดินขวด อะไรเยอะมาก เนี่ยเอาใส่ในนี่ก็ได้นะไอ้นั่น
มีเอียนบอก
จักเหรอเด้อบ่ได้มาปล่อยกลัวมีแต่งูนี่แหละ
อย่าว่าคำนั้น
หัวมัน
ปลาอะไรบ้าไหนที่มี
อย่าว่าคำนั้นสิ
มีแต่ตัวใหญ่ของตัว ตัวใหญ่ โอ้ แก้วน้ำดีวะ
มีแต่หอย ถ้าสิเก็บเบิดบ่เนี่ย
เก็บเบิร์ดเอาไว้ให้ใหญ่ในนี่แหละ นี่ได้แผลอีก
อะไรวะเนี่ย เอาแก้วน้ำ อ๋อท่อนี่เหรอ ดูแก้วน้ำ
เชี่ยอะไรวะ ปู
เอาตกใจเบิด
หอยจูบจ้ะ ใครไม่จูบแต่หอยจูบ
ปลาเจ็บเอาเดียวนี่
ไป
ผ่อนถัง
ทางนู้นทางนี้เยอะเลยนะครับ
เยอะเลย ไอ้สำหรับคนชอบหอย
<laughs>
ใครชอบหอยครับ ใครไม่จูบหอยจูบนะครับ หอยนี่ผมเพาะเองกับมือ
เจ้าของบ่อชอบหอยครับ
ชอบ
<laughs>
เพราะ
มาก
ขอบอกว่าเพาะเองกับมืออย่าง
ชอบมากถึงมากที่สุด โอ้ยอีปู ตื่นอีปู เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หัวไอ้ดุก
นี่ครับ ทางนี้ก็เป็น ปลาเนาะ
ตกใจ
จะเป็นปลาพวกปลาทับทิมนะครับปลาทับทิมปลาดุก เนาะแล้วก็ปลาอื่นๆนะครับ
อุ้ยทับทิมหน่อย อันนี้
เยอะเลย
พวกปลาทับทิมเล็กเราก็จะเอาไปปล่อยนะครับ
ปลาทับทิมน้อยเดี๋ยวใส่ในถังน้อยต่างหาก เดี๋ยวพ่อเอาไปปล่อยเลย
หอยนะครับ
หอยอะไรว่ามันหินหรอก
<laughs>
หอยนะครับไม่ใช่หิน
เดี๋ยวเราเก็บหอยแล้วเราก็จะทำการจับปลานะนี่ครับปลาดุก
แม่ขับพาไปหาอย่าปูดด้วย ค่ะตอนนี้เราก็มาจับปลาทับทิมนะคะ นี่นะคะปลาเนาะ โอ้ยอยู่มุมนู้นน่ะเยอะเลยน่ะ
เราต้อง ใส่ถุงมือนะครับ <laughs>
เยอะแยะเลยค่ะทุกคน
ไม่งั้นจะโดนปลาดุกปักมือนะครับ ต้องใส่ถุงมือ
จับใส่ถังนะคะนี่ค่ะจะเอาไปปล่อยหน้าบ้านเนาะ ไปปล่อยอีกบ่อนึงนะคะ
โอ้ดูอย่าง
อู้เยอะ ตัวเต็มเลยอ่ะ อันนั้นมัน ตัวใหญ่ ตัวเล็กๆ กลัวมันตายนะคะก็เลยต้องจับก่อนเนาะ
เป็นไงกัน
<laughs>
นี่ครับตอนนี้ปลาดุก อันนี้ที่ปตาได้ที่ขีดลมก็ ไม่ไรกระดอง
อันนี้ตัวปลาเนาะ กระเด็น
เหยียบมัน ระวังปลาดุกปักตีนนะพี่
เนี่ยอันนี้อยู่ข้างหลังเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย หลังสาร เต็มหน้าเลย
เนี่ย
เออ ปลาใหญ่ด้วย
ขยะ
เนี่ยตัวยังไงไปปล่อยตัวน้อยๆนะ
ตัวน้อยๆอ่ะ
นี่ดิ
เนี่ยตัวยังอยู่ข้างหลังเนี่ยมีปลาน้อยพวกเนี่ย ตัวน้อยๆหลังสุ่มๆเนี่ย
ตัวน้อยๆหลายอยู่นะ
นี่ ตอนนี้ช่วยกันจับปลาทับทิม
ตัวน้อยๆ
โอ้ปลาดุก
เตะปลาดุกมาพร้อมเตะ
เอาแต่ปลาแดงก่อน ปลาดุกยัง ปลาดุกถ้าปลาดุกเอาไปใส่ถัง
นี่ปลาทับทิมหน่อยพี่
นั่นเด้
โอ้มันตายแล้ว
อยู่ในต้ม
มันถูกปลาดุกกินจน โอ้ดูมันกินพี่
มันหมุนขาปลาทับทิมก็หมุนอยู่ขาตัวของน่ะตั้งสองตัว
กูก็ประกล้าศจับเลย กลัวมันตาย
โคตร
ปลานิลตายหมดแล้วเหรอมั้งคือไม่เห็นปลานิล
อยู่นี่แหละ
คือเห็นแต่ปลาทับทิม
ปลาที่แมงแสบดีที่ผายเลย
ไปซื้อมาว่าไงนะดิเป็นหมันนะ
พวกมันก็ช่าง
<laughs> เออเนี่ยตัวน้อยๆอ่ะ
เอาตัวน้อย
เนี่ยอยู่ข้างหลังตัวของเนี่ย เต็มเลย
ตัวน้อยละหลายสงสารมัน
ตัวน้อยหลายสงสารมันเนี่ยข้างหลังเนี่ยตัวเอง
ตัวน้อยน่ะแยก เดี๋ยวตัวน้อยน่ะแยกใส่อีกถังนึงต่างหากเด้อแล้วก็เอาไปปล่อยเลยตัวน้อยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยปลาดุก ตกใจเบิด
เนี่ยอยู่ขาตัวของเนี่ย นี่อยู่ในถัง
เออสีมันงามดี
สีมันสวยดิ เอ๊ะเอ็งไปเห็นบ่อที่เขาเลี้ยงปลาอะไรคือของปลาคาร์ฟเนาะ บ่อใหญ่ใหญ่เลี้ยงปลาคาร์ฟมีแต่ตัวใหญ่
ตัวเพิ่งออกก็มีดู
เออนั่นแหละตัวน้อยๆไงเดี๋ยวแยกไปเอาไปปล่อย อันนี้ไปใส่ในบ่อ
กำลังทำการจับปลาแล้วนะคะ ลงไปดูใกล้ๆนะ
แม่ โอ้ยลูก ไม่ใช่ปลา
เดี๋ยวนะ
อะไร เออแยกไว้ต่างหาก ใส่ไปแน่นั่นก็ได้เดี๋ยวเขาไปแยกเอา
นี่เด้ ถังไปได้
มาเอามาทางนั้นเอามา
มีน้ำพอ
เอามาแม่ มาเลยมาเลย ตอนนี้จับออก จับวันนี้ที่เดียวมันบ่หมดดอกมันต้องได้มาซ้ำอีกที่ต่อ
บ่เนี่ย พี่
หมายถึงว่าจับบ่เบิด
จับบ่หมดดอก
อันนี้มีน้ำเนี่ยพี่
แม่น
ว่ามันอยู่เรื่องเงินพักตกพุ่นน่ะหลายพุ่นน่ะอยู่ในป่าพุ่นน่ะมันมักอยู่ในป่าแบบนั้นล่ะ ป่า
มันยังบ่ทันได้เปิดเอาไง
เป็นแต่ เฮาไปวิทย์เนาะมันอยู่ในป่าแบบนั้นน่ะ
มีแต่ปลาด้วยเนี่ยอยู่ใต้ตีนดูพี่ที่เหยียบมันหัวปัก
ป่าพุ่นน่ะ น้ำก็ไหล
แม่นี่ที่ตายนะ
พุ่นข้างหลังพุ่นน่ะมันดูโอ้ยพุ่นน่ะมันอยู่
อยู่ในที่ที่ดีกว่า หลงว่าได้ไงว่าตัวนึงกุ้ง
มีอยู่ กูแล้วน้ำปลากูแล้ว
ว้าย
นี่ข้าวไปถือมัน
อืม
โอ้
อ่า
ต้องไปเลือก
<laughs> เลือกออก
ปลา อยู่ในนี้
ปลาทับทิมอยู่ข้างหลังหมดของ
จับตัวน้อยมันไม่ไปปล่อยก่อนมันจะตาย
เออกูให้อีหนูเอาพากันไปปล่อยแล้ว
โอ้ยโยนสวิงมาให้นะ
มันพากันเอาไปปล่อยแล้ว
โยนสวิงมา
เปิดน้ำมัน เป้บ้องมันตายไปแล้ว
ของเฮาเบิดเดี๋ยวนี้ก็ บ่ทันแห้งดอกเนาะ
บ่แห้งดอกมันบ่แห้งง่ายดอก
บ่ตัวฝนมา
ฝนมาก่อน
แต่น้ำบักอย่างใส เห็นแต่โตปลาเลยแล้ว
หอยมันหลายได้ไหม
ฮะ
หอยมันหลาย
อืม
นู่นน่ะของอยู่ในป่าหญ้า
ลูกมันเกิดใหม่ก็มีแม่นี่แม่
นู่นในป่าหญ้านะ
เดี๋ยวไปกุ้มเก็บเอาตัวน้อยกันสงสารมัน
ปีหน้าเฮาต้องเฮ็ดให้มันดีๆกว่านั้นเนาะ
หาแนวมาอ้อมไม่เดียว
หาแนวมาอ้อมเอา คันแม่นแบบ บ่อ้อมจักหน่อยมันลงเล่นมันบ่ นี่ใครตัวมันบ่ลงน้ำใสบักอย่างใส
มันลงเลยมันหนาวมัน
<laughs> ลองหลอนนะเป็นอย่างดิ
แล้วพี่ที่ยังบาบน้ำนะแต่หนาวหลาย
<laughs>
มันก็มีน้ำนะนึกว่า
<laughs> เจ๊อีตั้งแล้วก็เลยตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ตั้งรักไก่พูด
มีลายมีลายอยู่ป้า
ผมว่าผมได้เดี๋ยวผมว่าอาบตอนเมื่อเช้าได้แต่เมื่อคืนผมอาบอยู่
น่ะมึงหาจับหยังกูเหลียวเห็นแต่ตัวปลาเต็มอยู่
ฮะ
จับปลานี่ปลามีแต่ปลาดุก
ปลาดุก
เต็มเลยอ่ะ อุ้ย
ทั้งมาสักเลย
ถังโอ้ย อ่ะ บาดแต่มือดีนั่นแหละ อันนี้ไปโยนขึ้นไปพุ่น
หัวที่เกียออกมาไปทั้งหมด
อ๋อ
ไปทั้งหมด
แคบอยู่แคบอยู่
มันแคบมันเนี่ยมันโยนไม่ได้
ของสูบไปจะเป็นตัวใหญ่
อืม ป้าดหอยเชอรี่เมียมีแต่ตัวใหญ่
ไอ้บอกมันหยัง
โยนไว้ก่อนอันนี้
ของเฮามันใหญ่บ่ทันคน
เอาเนี่ย
โอ้ ดู เป็นแบบเป็นโพรงเป็นโพรงเลยเนาะ
ทำพงไว้มันดูนั่นดิ
โอ้ย
นี่ปลาช่อนพร้อม
ไปใกล้ก็ไม่ได้
ปลาช่อน
เออมีช่อนด้วย
เก็บไป กูบอกอย่างลึกเลยที่ผม ก็ยังหลายอยู่นะ
โอ้ยยำยำ
จะน้อยกับคนที่เกียจจะจมตายเลยเฮ้ย หลาย
โอ้กบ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  กบกบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เร็ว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  ไปไหนแล้ว โอ้ยทันมันบ่ล่ะโดดไปคือจังหยังเนี่ย
ตัวใหญ่บ่
ใหญ่อยู่
อยู่ที่นี่แหละ นี่ครับปลาดุก มันจะชอบแอบอยู่ตรงนี้นะครับ หลบอยู่นะแห้งเลย
เออรอยมันอยู่รอยมันอยู่
เข้าไปอยู่ในใต้
นี่แค่แบบอยู่สาเฮาก็มีเนี่ยกูเห็นหลายอยู่
โอ้ป่ะ
เออ
นี่
ปลาตัวหนาตัวเอง ใช่ไหม
ในบ่อตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่
เออนั่นแหละตัวใหญ่นั่นน่ะ ปลาดุกนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูปลาหลังบ้าน ทำคลิปปลาเนี่ยวะ
ปู เออโยนไว้ก่อน